น้องน้องมาดูนี่เร็ว
สวัสดีเจ้า
เออหวัดดีเจ้า <laughs> น้องฟาด้าเล่นกันอยู่ในบ้านนี่ โรงเรียนโรงเรียนปิด
เอาฉันเคยเป็นซอมบี้ได้ไหม
เออนะลูกนะ
โอเค
นั้นไปกี่วันนั้น
เฮ้ยซอมบี้ไม่นะ
ไปบ้านกี่วัน ได้ยินไหม
เอลเอลเฮ้ยซอมบี้นี่นะซอมบี้นี่นะ
แอนได้ยินไหม ได้ยินไหมลูก
เดี๋ยวบ่ายสามจะกลับ
อ๋อวันที่สามเหรอลูก เออ ตั้งใจฝึกแล้วลูกนะ
ครับ
เดี๋ยวปีเดียวก็เสร็จแล้วนี่ นะคะสู้ๆเออ
ครับ ครับ
อยู่รอดูอยู่รออยู่รอ แล้วแม่แม่กลับสิ้นเดือนนี่เหรอ
ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแม่
อ๋อ
แม่ว่าสิ้นเดือนนี้มันอยู่ลำปางย้ายมาเสรีเนี่ยครับ
อ๋อทำที่เสรี นะลูกนะ ตั้งใจทำงานนะลูกนะ ตั้งใจเรียนหนักไหม สามเดือนแรกหนักไหม
ก็
ได้เลย
ก็ไหวครับทนได้
โอ
ไม่หนักเท่าไหร่ครับ
้เก่งนะลูกนะ ผ่านแล้ว นะลูกนะ อืม
เฮ้ยใจตก
แม่ลีทำอะไรแม่ลีเนี่ยอย่างนั้น
นี่มันเป็นที่ฉีดยา
แม่
ไปจับมันไว้แล้วเราฉีด
ทั้งต้นนอ
อ๋อ ได้นอนไหม
เราจะฉีดให้หายซอมบี้
โอ้ทำหน่อไม้น่ะ
ยา หายเลยเฮ้ย
สวัสดีจ้า
แป๊บนึง กลายเป็นคน
เนี่ยอย่างนี้ไปซ่อนหน่อไม้
นี่มันนี่สินางโฟโอ้ยน้องไม่ได้เล่นกับพี่น้องไม่ได้จะเล่นกับพี่เลยขอเล่นกันไม่
โอ้หน่อไม้หนักน่ะ ได้หน่อไม้หนักงามๆทั้งนั้นเลย
เอาไปทำอะไรอ่ะเอ้ย
เอาไปไหน เอาไปเชียงใหม่ฮะ โอ้
เฮ้ย
ได้หนักแต่นี่นะ
อันนี้เอาเฮือทีนี้
เออ เอาเงินน้องพีเออ